ว้าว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  ไม่ขาย ใช่ไหม อันนี้กูไม่ขายโอ้ยเนี่ย เฮ้ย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 เหี้ยอะไรเนี่ยกอริลลา เฮ้ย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  ว้าว อันนี้คือตัวเอ้ยเฮียกูนั่ง มาแล้ว เอาคุณใช้ดวงตาที่3ขณะยืนเอาอย่าลืมขอให้พวกเขาจ่ายเงินให้คุณตามที่กำหนด คืออะไรมันมีบิดด้วยเหรอ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญอันนี้ไงดวงตา อ๋อหลอดบนจะลด แล้วมันรีป่ะวะ ไม่รีด้วยแล้วกูใช้ไปหน่อยนึงแล้ว คลิกเพื่อเตรียมพร้อม โอเคผมพร้อมแล้วครับพี่ นี่ต้อนรับสู่การทำงานช่วงกลางคืนมาเริ่มทำบักโซ บักโซได้1อันฉันสามารถรับประทานบะหมี่บักโซ โอเค 20,000 รูปี ใช่รูปีป่ะวะ ยังให้วางชามและฝาชามไหนชามวะ วางชามและฝาชามอะไรชามอ๋อนี่ไง วางชาม โอ้โหปิดเพลงได้ปะวะ ว่ามันต้องแบบ ตุ้งอ่ะอ๋ออันนี้คือเราไม่ต้องหยิบใช่ไหม ใส่ลูกชิ้นเนื้อลงไปในชาม ใส่ผักและซอส ซามันบัก อันนี้ผัก ซอส ซามันบัก จุอาหารลงในถุงพลาสติก ให้อาหารแก่ลูกค้า ขอบคุณ ไปแล้วอุ้ยเชี่ยมันเดินอย่างไว ถึงที่คุณพร้อมที่จะเปิดร้านลูกค้าแล้ว อย่าลืมเพลงเหี้ยอะไรเนี่ย อย่าลืมอ่านกติกาแล้วทำตามกติกาโอเค ไอ้เชี่ยปิดเพลงยังไงวะ กด เคล็ดลับ เอ้ยแบบ แป๊บนึงผมปิดเพลงดิ เชี่ยกูไม่ชอบเพลงแบบนี้เลย เอาปิดแล้วแม่งหายเลย ไม่คือมึงไม่มี option ปิดเพลงเหรอวะ เพลงเหี้ยอะไรเนี่ย กูจะรู้อ่ะ เพลงแม่งหลอนจัด เอออันนี้ค่อยชิลหน่อย ที่กูเจอเพลงไปเมื่อกี้แม่งหลอนประสาทเลย เคล็ดลับ ผีคุณยายเคผีคุณยายผีคุณยายจะต้องได้รับการบริการพวกเขาคือผีที่อยู่บริเวณไหล่ของลูกค้าโอเคคุณสามารถรับคำแนะนำได้หากพวกเขาบอกว่าเขาให้คำแนะนำคุณ บวกเงินเพิ่ม คือมันจะขอแบบเพิ่มพิเศษไงวะนั่งลงเมื่อมีลูกค้ามาใช้บริการหรือคุณจะถูกไล่ออกอย่านั่งลงอ๋อ ถ้าเป็นลูกค้าปกติคือไม่ต้องนั่งถ้าผีนั่งปะ กด Q เพื่อใช้ดวงตาที่3ของคุณใช้มันเพื่อตรวจสอบลูกค้าแต่อย่าใช้มันขณะยืนและอย่าใช้มันเป็นเวลานาน ต้องนั่งและใช้หรอวะอ๋อคือไอ้ตาเนี่ยมันดูผีได้ใช่ไหมโอเคหลอดได้ไม่ดีเราใช้ไปหน่อยนึงให้บริการชาวบ้านพร้อม ถ้าลูกสีเขียวบนไหล่คือเหี้ยอะไรวะ กฎที่ต้องปฏิบัติจัดบริการลูกค้าทั้งหมดโดยไม่มีข้อยกเว้นถ้ามีผีบริเวณไหล่ของพวกเขาให้เสิร์ฟอาหารให้กับพวกเขาแต่อย่าจ้องมองพวกเขาหากมีการผิดปกติให้นั่งลงบนเก้าอี้ นั่งยังไงวะเดี๋ยว ลองนั่งก่อน เฮ้ย เชี่ยไม่ได้จะใช้ตาแล้วมันนั่งเก้าอี้ยังไงอ่ะ อ๋อนี่เหรอ เฮ้ยเหี้ย โหยสัตว์กูตกใจหมด เชี่ยหันมาตัวกูไม่มีหัว เดี๋ยวแล้วมันลุกยังไงอ่ะ อ๋อถ้านั่งเก้าอี้มันจะรีตาเหรอวะ แล้วไงต่อ เดี๋ยวกูลุกไม่ได้เพื่อนอ๋อเป็นบาร์ คือนั่งใช่ไหม นั่งทำไงนะ E เหรอ โอเค E คือนั่ง ให้กูซ้อมไว้ไงเผื่อมันต้องมานั่งไง อ๋อเข้าใจแล้วคือไอตาที่สามอ่ะ มันจะมีหลอดใช่ไหม หลอดมันลดหลอดมันลดปุ๊บกูมานั่ง นั่งมันรี โอเคการนั่งคือรีตาที่สาม เฮียกูตกใจแม่งชิบหาย แล้วร้านมึงอยู่กลางป่าดิไอ้เค เดี๋ยวอ่านต่อกัน ลูกค้าทุกคนต้องจ่ายเงิน 12,000 สำหรับบะหมี่บักโซและ 7,000 บาทสำหรับเครื่องดื่มอ๋อโอเคบะหมี่ 12,000 เครื่องดื่มเนี่ย 7,000 12 7แล้วกันถ้าเห็นเลือดไหลออกมาจากลูกชิ้นให้นั่งลง ใช้ดวงตาที่3ของคุณเพื่อตรวจสอบความผิดปกติ แต่อย่าใช้มันมากเกินไปเพราะอาจจะเกิดอะไรร้ายแรงขึ้นกับคุณทำตามกฎโอเค โอเคโอเค น้ำใช่ไหมโอเค โอเคเอายังอ่ะ เอานะเป็นแล้วนะ เพลงแม่งชิวไอ้เชี่ยเพลงแรกแม่งกูหลอนประสาทเลยจะปิดแล้วจะปิดเสียงเกมแล้ว โอเคไปไปเริ่ม อ้าวไม่ใช่เหรอ แล้วมันเริ่มยังไงอ่ะพี่ กฎระเบียบเป็นสิ่งสำคัญ นี่ผมออกจากร้านได้ไหม ถ้าบอสมาเสิร์ฟให้เขา ถ้าคุณไม่อยาก ได้อะไรที่ดีกว่าไม่รู้ ฉันสามารถจบการทำงานได้ตั้งแต่ 160,000 รูปีขึ้นไปแต่กรุณาเอ้ยเชี่ย ไอสัตว์ตกใจ เอาอะไร มึงกินอะไรเนี่ย
Ini baksonya satu, Pak.
Oke, harganya
โอเค
12.000 ya.
มึงอยากกินอะไรเนี่ย โอเคอันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ใส่ผัก ใส่ซอส เพลงแม่งเพลินจัด เอาไปเดี๋ยวนะลูกพี่ ขอบคุณครับ ไปไปไปไกลหน้ากูเลย เฮ้ยเพลงอย่าดับดิ เพลง ว้าว อันนี้คือตัวเอ้ยเฮียกูนั่ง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  นี่ ผีมากูนั่ง ใช่ป่ะอันนี้กูเล่นถูกไหม กูเล่นถูกไหมเนี่ย โอเคผีมากูนั่ง ถูกไหมโอเคกูรอดแล้ว ไอ้เหี้ยกูตกใจหัวกูเนี่ย อุ้ย โอ้โหยแหวนจาดไอ้เหี้ยแล้วใครมันอยู่บนนั้นมันเนี่ย
Ini baksonya satu sama teh kotaknya satu, Pak.
บะหมี่บัก โซหนึ่งชิ้นและ ชากล่องหนึ่งแก้ว
Oke, harganya 19.000 ya.
ชิบเหรอ บะหมี่ แล้วกูจะเอาน้ำให้มันยังไงวะ ไอเนี่ยคนกูรู้ว่ามันเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์ ผีขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้หรอก ใช่ไหมแล้วก็น้ำ ไม่รู้ว่ากูอ่านว่ามันมีน้ำอ่ะ โอเค ใส่ถุงไปเลยลูกพี่ โอเคขอบคุณครับ ไอ้เชี่ยกูเดินไปหามึงได้ปะวะ What's up อ๋อเดินไปไม่ได้ เฮ้ยเพลงอย่า เปิดเพลง ว้าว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  ไม่ขาย ใช่ไหม อันนี้กูไม่ขาย บอกว่าถ้าเป็นผีอะให้รีบมานั่ง กูก็ชิวประมาณนี้ เฮ้ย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  เกินไปมึงเข้ามาในร้านกูเนี่ย ไปยังโอเค เฮ้ยชิว ไอ้เหี้ยอะไรมาอีกเนี่ยโอ้โห เหี้ยอะไรเนี่ยกอริลล่า เฮ้ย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  เขย่าร้านกูอย่างนี้ไม่ได้นะ ไปแล้ว ไม่อย่างนี้กูหันมากูว่าตกใจดีนะยังมีเพลงช่วยกู ไอ้เจ๊จะกินอะไรอะเจ๊ ไม่อยู่นั่นแหละ เจ๊ เพลงแม่งมันจัด เฮ้ยเชี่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 ยเฮ้ยนี่คนอันนี้คน
Gimana caranya coba dipikirkan secara logika, ayo.
อะไรวะมึงเป็นดีเจเหรอ คุณสามารถจะแก้ปัญหาบนโต๊ะได้ ไอ้เชี่ยกูอ่านไม่ทันว่ะ เดี๋ยวใช้วิชามัน เชี่ยเนี่ยคนเชื่อกูดิ อ๋อมันจะมายืมเล่น
Too easy.
คืออะไรวะ มาให้กูเลือกไฟ อุ้ยเพลงไอ้เชี่ยเพลงแม่งช่วยกูได้เยอะเลยอ่ะ อ๋อนี่ไงมันบอกว่า 160,000ใช่ไหม อันนี้สี่ฮะอันนี้430,000เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครับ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 
Aduh, kamera depan.
ครับผม อ๋ออันนี้ยูทูบเบอร์ใช่ไหมอ้าวมาอะไรเนี่ยอะไรของมึงวะ อุ้ย อุ้ยเชี่ยกูตกใจ คือต้องได้1 ล้านก่อนจบการทำงานใช่ไหม ดูต้องขายยันล้านหนึ่งเลยเหรอ เฮ้ย กูนั่งก่อนเลยจ้า กูอ๋อโอเคเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย สวัสดีนะกูไม่เดินไปช่วย อ๋อคือถ้ากูเดินไปช่วยนี่คือโดนเสยเลยไหม ไม่ทำไมมึงไม่ใส่หัวมาวะไอ้เชี่ย อันนี้คนอันนี้คน รู้เลยว่าคน
Mie baksonya satu,
มีโซบะ 1ชิ้นแล้วก็ชากล่อง1แก้วโอเคครับพี่
sama teh kotaknya satu, Kak.
Oke, harganya 19.000 ya.
15 บาทครับพี่ โอเค อย่าลืมขวดน้ำ น้ำอะไร ขโมยขวดน้ำมันมาวะ ไอ้เชี่ยกูไม่ได้ใส่เส้นเหรอ อ๋อไอในหม้อหมดโอเคถ้าในหม้อหมดก็เติม ใช่ไหมโอเค เชี่ยมันมีซามูไรด้วยอ่ะ Use the katana for save the sense ไออะไรวะ criminal อะไรวะ เสือกอ่านไม่ออกอีกไอ้เหี้ย ไว้เจ๊ กูเอาแก้วน้ำมันมากูคืนแก้วน้ำมันยังไงวะ เดี๋ยว ขออนุญาต เชี่ยมันพอดเกมไงวะเนี่ย คิดกูระแวงมันเอ้ยมีคนเดินมา ขออาหารมากๆเพียงแค่ให้ฉันได้รับบักโซ เฮ้ยยัดแม่ ไอ้เหี้ย เงากูงี้เลยเหรอ แล้วเดินไม่ได้เลย โอ้โหจะวืบ เอากูไปกดคิวตอนไหนวะ ไอ้สัตว์ กูระแวงไปหมดแล้วเนี่ย รับประทานเฮ้ยไอ้เหี้ยเอากูไม่รู้
Satu, Pak.
Oke, harganya 12.000 ya.
อะไรวะเอ้า ไอ้เหี้ยแล้วมึงมาหลอกหลอนกูเอ้ยเดี๋ยว คือ ไม่กูจะออก คืออะไรอ่ะ ดวงตาที่สาม ดวงตาได้ครอบครองคุณแล้วคุณเห็นสิ่งที่ตาเห็นอะไรวะ สิ่งที่คุณเห็นคือสิ่งที่ตาเห็นแต่ตอนนี้คุณจะเห็นสิ่งที่คุณเห็น คือเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋ออันนี้ต้องซื้อ คือกูตายใช่ไหม เหี้ยเข้ ไม่แล้วกูไม่รู้ไงว่า มันก็เป็นคนเดินมาปกติปะวะ ต้องดูยังไงวะ เฮ้ยไอ้เหี้ย